ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สาวชลคนรักสมุนไพรเช่นเคยนะคะ วันนี้สาวชลก็จะพา รับชมกล้วยไม้นะคะ เป็นกล้วยไม้แคทรียานะคะ มีหลากหลายสีสันเลย วันนี้ มีลมหนาวมาแล้วนะคะ กล้วยไม้ก็จะเบ่งบานประมาณนี้นะคะ กล้วยไม้แคทรียา จะมีหลากหลายสีนะคะ วันนี้จะพามาดู 3-4 สีเลยกำลัง เบ่งบานนะคะ ออกหลายสี อันนี้ก็เป็นสีเหลืองนะคะ สีเหลืองพื้นๆ ดอกแคทรียาเขาจะมีเอกลักษณ์ของเขาคือจะดอกมีกลีบที่ไม่เหมือนกับกล้วยไม้หวายนะคะ จะมีหูใบแล้วก็มี ช่อดอกที่มีแบบ ใหญ่ๆค่ะ เป็นดอกไม้ที่ ออกมาหนึ่งครั้งจะอยู่ได้เป็นเดือนเลยนะคะ จะสวยมาก แล้วก็จะมีกลิ่นหอมเฉพาะตัวกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ ใกล้ฤดูหนาวแล้วนะคะ ดอกไม้กล้วยไม้ต่างๆ ก็จะพากันเบ่งบานประมาณนี้นะคะ วันนี้ก็จะพามาดู เป็นสีขาวปลายม่วง การปลูกกล้วยไม้นะคะ ต้องใช้ วัสดุปรุงโปร่งนะคะ ที่จะทำให้กล้วยไม้ ไม่เน่าไม่แฉะไม่เป็นเชื้อรา ก็อย่างเช่นกาบมะพร้าวนะคะ แล้วก็ หรือถ่านที่เราเอามาหุงต้มกันเนี่ย กล้วยไม้จะชอบนะคะเนี่ยค่ะ สีนี้เป็นสีม่วงนะคะ สีม่วงหอมมาก อยากให้เพื่อนๆได้กลิ่นหอมของดอกแคทจังเลย อันนี้ก็ เป็นสีม่วงอมชมพูนะคะ เนื้อในไส้ในจะเป็นสีเหลือง สีนี้หอมมากเลยนะคะ กลิ่นหอมเฉพาะตัวเวลาลมพัดมาเย็นๆ จะได้กลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ วันนี้ก็พามาดู ไม้แคทรียานะคะ ปีหนึ่งเขาจะออก1ครั้งหรือ2ครั้งเท่านั้นนะคะ มีแต่สีสวยๆทั้งนั้นเลย อยากพาเพื่อนๆมาชม บรรยากาศรอบๆบ้านนะคะ ที่มีดอกกล้วยไม้ มีทั้งแคท มีทั้งหวายนะคะ แต่วันนี้จะเน้น ให้ดูเป็นแคทนะคะ แคทรียา นี่ค่ะ อันนี้ก็หูใบจะเป็นสีขาวนะคะ กลางใบก็จะเป็นสีเหลือง แล้วปลายกลีบก็จะเป็นสีม่วง อันนี้ก็แทงมา มีน้องมาอีกหนึ่งช่อนะคะ กำลังบานสวยมากเลยค่ะ นี่การเลี้ยงแคทนะคะ ต้องแขวนไว้ที่ร่มรำไรนะคะ มีแสงแดดผ่านบ้างนะคะ ไม่ถึงกับต้องร่มมากหรอก เอาร่มรำไรนะคะ มีแดดส่องบ้าง ข้างบนก็มีสแลมอีกหนึ่งชั้นนะคะ การเลี้ยงกล้วยไม้ต้องอากาศถ่ายเทโปร่งๆนะคะ จะทำให้กล้วยไม้ชอบนะคะ ไม่ต้องทึบมากหรอกเนาะนี่ วันนี้ก็จะพามาดูหลากหลายเฉดสีเลย สีนี้เป็นสีเหลืองสวยนะคะ สีเหลืองเนี่ย ปกติกล้วยไม้จะเป็นสีขาวเยอะนะคะ อันนี้ก็เป็นกล้วยไม้หวาย กล้วยไม้หวายไม่ค่อยสวยเท่าไหร่หรอกค่ะโรยเร็ว แล้วก็ โดนอะไรนิดอะไรหน่อยนะคะก็ก้านดอกก็จะหัก วันนี้สาวชลก็ฝากให้เพื่อนๆรับชมแคทรียาในส่วนรอบๆ